บิ๊กซีร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำ จัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ 9 บิ๊กซีร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำ จัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ 9 เพื่อสนับสนุนให้คนไทยแข็งแรง มีสุขภาพดี ดื่มนมดีที่มีคุณภาพ บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม BJC จับมือพันธมิตรคู่ค้าผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำ 26 แบรนด์ เดินหน้าสานต่อแคมเปญต้อนรับวันดื่มนมโลก หรือ World Milk Day จัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at Big C ปีที่ 9 ภายใต้คอนเซปต์ Big C สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี ยกทัพนมพร้อมดื่มสนับสนุนให้ลูกค้าได้ดื่มนมที่ดีมีคุณภาพ ในปริมาณที่เหมาะสมต่อวัน เพื่อส่งเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมทั้งส่งต่อนมให้แก่ชุมชนเด็กไทย เพื่อเสริมสร้างการเติบโตและมีพัฒนาการที่ครบถ้วนสมวัย
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะเรื่อง สุขภาพคนไทยสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของ การทำยังไงให้คนไทยมีสุขภาพดี นั้นกิจกรรม World Milk Day ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งถูกกำหนดโดยสหประชาชาติให้วันที่ 1 มิถุนาเป็นวันที่ วันดื่มนมโลกนะครับงั้นการร่วมมือร่วมแรงไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐนะฮะภาคเอกชน หรือภาคีเครือข่ายอื่นๆ ก็มีความสำคัญ ไม่ว่าจะกระตุ้นในรูปแบบไหน เพราะเรา รู้อยู่แล้วว่านมนี่มีประโยชน์ แล้วก็มีประโยชน์ทุกกลุ่มวัยฉะนั้นในวันนี้เนี่ยที่เป็นกิจกรรมที่ทางบิ๊กซีได้จัด ผมก็คิดว่าเป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่จะกระตุ้นให้คนไทย นะฮะทุกภาคส่วน ได้เห็นกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมมากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นครับ
ขอบพระคุณท่านนายแพทย์ศักดานะคะที่ได้มาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นงานสำคัญของเราอีกปีหนึ่งนะคะ เป็นปีที่ 9 ต่อเนื่องกันค่ะ พวกเราก็ร่วมกับผู้ผลิตแบรนด์ชั้นนำ ทั่วประเทศนะคะ 26 แบรนด์ด้วยกันค่ะ ได้ร่วมกันสนับสนุนจัดโปรโมชั่นที่ดีๆ ให้กับคณะลูกค้า โดยมีการกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถร่วมเสมือนถ้าซื้อนม 1 ลังก็จะเสมือนร่วมบริจาค 1 กล่องนะคะ ให้กับโรงเรียนที่ทุรกันดารยากไร้ หรือการที่จะมีโปรโมชั่น เช่น ถ้าในไฮเปอร์มาร์เก็ตสาขาใหญ่อะค่ะ 400 บาทก็จะได้ลด 40 บาท ถ้า 800 บาทก็จะได้ลด 90 บาทค่ะ หรือว่าถ้าทางสาขามินิถ้าซื้อ 150 ก็จะลด 15 บาท หรือถ้า 79 บาทก็จะได้เสริมทบ 9 บาทค่ะ ก็เป็นกิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆนะคะ รวมถึงการร่วมบริจาคจากลูกค้า Big Point 100 บาท ก็จะเป็นทุนการศึกษา 20 บาทค่ะ ทั้งหมดนมเนี่ยเราคาดการประมาณว่าเราน่าจะได้ ยอดนมบริจาคหรือว่ายอดนมที่จะสามารถส่งถึง เด็กๆในเมืองไทยนะคะได้เพิ่มขึ้น ยอดใน บิ๊กซี เองก็จะน่าจะต้องเพิ่มขึ้น 25% เป็นการผลักดันให้นมได้ไปสู่ผู้บริโภคค่ะแล้วนมบริจาค 150,000 กล่องก็จะไปสู่โรงเรียน 143 แห่ง 33 จังหวัดทั่วประเทศค่ะซึ่งก็เป็นความตั้งใจที่พวกเราทั้งร่วมกับผู้ผลิตนะคะ ร่วมสนับสนุนให้เราได้มี แรง บันดาลใจแล้วก็แรงกระตุ้นให้ได้เข้าถึงนมแล้วก็ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริโภคนมว่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอาจจะมีความเชื่ออื่นๆมาก่อนเช่นเราเป็นคนเอเชียนะคะการดื่มนมเข้ากับเราแค่ไหนแต่ก็ได้ปรึกษาท่านนายแพทย์บอกว่าจริงๆก็ไม่จริงนะคะเพราะว่าสำหรับทุกคนนี่แล้วแต่ตัวบุคคลค่ะแล้วนมยังไงแล้วก็เป็นสารอาหารที่สำคัญแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเพื่อจะเสริมส่งต่างๆให้เด็กๆแล้วก็ผู้บริโภคทุกวัยทุกช่วงวัยได้เลยค่ะถ้าในบิ๊กซีสะพานควายเราก็ทำเป็นร่วมรุ้นชิงโชคค่ะซึ่งก็แต่ถ้าในบิ๊กซีทุกสาขาก็จะเป็นโปรโมชั่นด้านส่วนลดแล้วก็ด้านโปรโมชั่นนม ซื้อแถมต่างๆตลอดทุกๆสาขาทั่วประเทศค่ะกิจกรรมในการ ทำโปรโมทสำหรับทางสะพานควายก็อยู่ในอีก2วันนี้เชิญชวนให้ท่านลูกค้านะคะได้มาร่วมช็อปแล้วก็มาร่วมสนุกแล้วก็ได้รับรางวัลค่ะก็จะมีทั้งเป็น gift voucher ต่างๆของทางบิ๊กซีทั้ง 1,000 บาทหรือ 500 บาท 30 รางวัลต่างๆก็จะเป็นลุ้นชิงโชคนะคะแต่ถ้าในด้านของ การลดส่วนลดต่างๆในทุกๆสาขาก็จะยังมีจัดต่อเนื่องไปค่ะ
ความรู้เนี่ยมีนะฮะความเข้าใจผมว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าสังเกตดูการดื่มนมในประเทศไทยก็มีปริมาณมากขึ้น แต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นก็ยังน้อยอยู่นะฮะน้อยกว่าประมาณ6เท่า นั้นในภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ตั้งเป้าว่าให้คนไทยดื่มนมมากขึ้น นะครับจริงๆก็จะมีตัวเลขอยู่เนาะค่า เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 21.5 ลิตรต่อคนต่อปีนะก็ตั้งเป้าว่าในอีก3ปีข้างหน้าก็จะกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมเป็น 25 ลิตรต่อคนต่อปีซึ่งการดื่มนมที่มากขึ้นก็จะทำให้สุขภาพคนไทย แข็งแรงขึ้นในส่วนของเรื่องของอาหารที่เราจะเสริมเติมเข้าไปนะขอบคุณครับ